ไปไปไป
ตามใหม่เลยนะ
เยอะ
ตามใหม่เลยนะบูม
หุ่นยนต์เยอะ
ด่านอะไรวะเนี่ยนี่ด่านอะไรอ่ะ
ลบ
ด่าน
ด่านโรบอคอป
โอเคดูเลยด่านอะไรอ่ะ
เฮ้ยมียาน
เอ้ยเจอละ
อ๋อไม่ใช่ยานเราเนี่ย
โห
ด่านอะไรวะเนี่ยกูว่าตอนแรกกูนึกว่า
สะพานจะถล่มไหมครับ
ด้วย
เอ้ยเอ้ยค่อยๆเดินมาเลยนะขอเดินก่อน
มันได้แค่สาม มันได้แค่สองไม่ใช่เหรอ กูเลยถามว่ามันได้แค่สองหรือเปล่า <laughs>
เดี๋ยวเจอละ
ด่านอะไรวะเนี่ยไม่เคยเจอมาก่อนด่านใหม่เหรอ
ใช่เพื่อน
เฮียไม่เคยเล่นเลยว่ะ โอ้เชิต ไม่มีอะไรเลย
ห้องนี้มีไฟห้องนี้มีไฟ
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกัน เฮ้ยเสียงปืนเสียงปืนเสียงปืน
ใครยิงแล้ววะ
ใครยิงปืนอ่ะ What the fuck โอ้ย เดี๋ยวทำให้
เขาเกือบ
ใครตายไหม
ตกใจ
ตาย
ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า โอ้มีปืนชิบหายแล้ว
เมื่อกี้เขาเกือบตาย
เอ๋ตัวเองสั่งปิดไฟให้หน่อยมองไม่เห็นนะ
เฮ้ยมีหมอกอะตรงมันมาจากไหนวะ
ไปปิดไม่ได้มองไม่เห็นนะไม่มีไฟ
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ มันวนนี่ หรือไม่
ไอ้สัตว์ กูเดินมาปิดทำเหี้ยอะไรก่อน โอ้แดม
แม่มีแต่ปืนนี่กูเข้ายังไง
เฮ้ยเจอหม้อ ไม่ใช่มันเรียกว่าอะไรวะนั่นแหละ มัน
ขโมยเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
โอ้
เย็ดเค ถังแก๊ส
เอ้ยเจอถังแก๊ส ถังแก๊ส
ถังแต๊ด
ฮะ
ถังแก๊สแก๊สแก๊สโถ่เอ้ย กูต้องเอาไปเก็บอ่ะ ผมกลับมาอีกครั้ง
แล้วก็กลับมาเนี่ย
เฮ้ยเอา เฮ้ยระวังระวัง โอ้ เหี้ย สองศพไอ้สัตว์สองศพ โอ้เชิตสองศพเลย เฮ้ยมันเก็บไม่ได้วะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ มันเก็บเครื่องไม่ได้อ่ะ What
มึงจะเข้าทำไมวะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วกูไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่ขึ้นอีก โอ้ยทำไมมันหนักขนาดเนี้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งไป
ไอ้คุยเข้าไปทำเหี้ยอะไรวะแม่งตายห่าไปแล้วไอ้สัสมึงยังจะเข้าไปอีก
ไอ้เหี้ยเพื่อนตายหมดแล้วมึงยังไม่กลับสักที
กูไม่รู้ว่ามึงตายไม่ตายกูนึกว่ามึงยังไม่ตายอะบูมกูเห็นมึงใส่หน้ากากกูรู้เลยว่ามึงตายเหี้ย
กูตายแล้ว กูตายแล้วโอ้ของโอ
มึงตายตอนไหน้วะเหี้ย
รีเซิร์ฟเลย
เอาใหม่เอาใหม่ออกเลยเหี้ย เว้ย แตกพ่าย
เพราะว่าเออเป็นปาวา เขาตบปาวาน
เฮ้ยได้ไม้ตีอันหนึ่ง
ไม้เสกกระถาง
เดี๋ยวเธอได้กินปลาวาฬจากเขาบูม
โดนไป
ตาย
บูมรอดยากกว่าเพื่อนบอกตรง
ไม่มึงก่อนเลยไม่ใช่กูละตอนนั้น <laughs> ไม่ใช่กูละ
เขาเสียใจเขาเสียใจ
มีอะไรไหม เดี๋ยวอะไรอะนะ
ไม่ได้วันหนึ่งกูจะแก้ตัวไว้
เฮ้ยตัวอะไร
กันไม่ยอมเล่นด้วยงอนโป้ง
ไม่จะได้วันนั้นวันเสาร์หน้าแก้ตัว
โอ้โห
กับอย่า มันไกลไปเพื่อน
เฮ้ยเจอพลังงาน
แล้วคนเรื่องกันแล้วคนเรื่อง
ทางตันว่ะ
กันแยกแยะหน่อยกัน
ยาดาพูดเรื่องจริงเพื่อนดีๆ
นี่
กัน
นะ
ฉันจะออกจากที่นี่
ยาดา
เฮ้ย
120 เฮ้ยโอ้โหของเยอะจัด เฮ้ยมีอย่างเดียวเฮ้ยโอ้
โอ้ย
เราเป็นน้ำจริง ไม่ได้
เสร็จแล้วยัง
แล้ว
กูเจอของหลายอย่างอยู่แป๊บนึง
แต่
เสร็จแล้วยัง
กำลังกลับรอแป๊บ กูได้ของมาหลายอย่างเลย ได้ของมาตึม
แล้วได้ดึงออก
สักครู่สักครู่สักครู่อย่าเพิ่งออกไม่งั้นกูหลงแน่
สาคูสาคู
เดี๋ยวมันไม่ท้าทายดึงออกเลย
โอ้ย
<laughs>
monster มันจะออกมาไม่ดี
เสร็จแล้วยัง
ยาดาอยู่ไหม
ยาดาไปไหนอะ
น่าอยู่ไหน
ยาดา
เมียกูไปไหน
ยาดาไม่ใช่ว่ายาดานิ่งๆไปนี่ไงยาดานี่ไง
ดึงเลยนะ
ยังอยู่เพื่อนอยู่
ไม่รู้ใช่ปะ
ดึง
ทางออก
เลยจ้ะ
เลยนะ
อยู่ไหนวะยาดา
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ชิปหาย
เขาอยู่ไหนกันเนี่ย
ดึงเลยนะ ไม่ดึงเลยละกัน
ไปแล้วตันไปแล้วตัน
เอ้านี่ใครอ่ะ
ผมไหม
อ๋อเอาสันตามเข้ามาเหรอ
ใช่ แล้วดึงแล้วก็ชิปหายสิครับรออะไร
เอาอย่างนี้ยุ่ง
โห
ล่ะ
<laughs>
ยา
ได้แล้วเพื่อน
นั่น
ดามี monster
ไม่หรอ
โอ้ย ไอแตก
เอาฐานทับตามมาเลยสันอ่ะ
เฮ้ยอุ่น เฮ้ย
หาอยู่ไหนวะเนี่ย
อุ่นอุ่น
เท่าไหร่วะ
อุ่น
กูอยู่ไหน
อุ่นมันเดินแล้ว
กูตายแน่ กูตายแน่
หุ่นมันเดินแล้วหุ่นมันเดินแล้วหุ่นเดินหุ่นเดินหุ่นเดิน
ยาดา ลาก่อนตอน
ใครอะเสียง
เออ
นี้ผมไม่รู้อยู่ไหน
ใครอะ
ผมเจอไฟ exit
นี่ไงที่
ได้ได้ไปได้ไป
ให้เขาเองอ่ะพูดถือทอกกี้วอกกี้คนนั้นอ่ะ
ฮัลโหล
หุ่นยนต์เดินแล้วนี่
ไม่เดียว มันเดินแล้ว
อยากเห็นหน้าพาไปดูหน่อย
เอ้ย เอ้ยอันนี้เอาไปทางนู้นแล้วชิบหายแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ยอะไรอะอะไรอะ
ไหนวะ
ไม่ใช่ของลับอยู่เออ
เย้เย้มาส่งมิสไซล์มา
โอ้ยเจ็ดเค
ต้นไม้พังได้เวน
โอ้ออปติมัสพราม
สู้
ไม่เชื่อใจมนุษย์ ออปติมัสพราม
โอ้ fuck
โอ้โอ้โอ้
โอ้ shit
ช่วยด้วยบู
โอ้ชิบ
เอ้ยเอาลาก่อน
เอาอีกแล้วโอ้โห
เร็ว
ว้าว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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยปิว ปิว
โอ้บูบู
ว้าว ว้าว
โอ้ fuck
โอเค
กูไปแล้วไอ้เหี้ยกูกลับฐานแล้ว
เอ้ยโรโบคอป
ประกอบสี่ประกอบ
แป๊บนึงดิ
กูจะรู้ว่ามึง
เย้ปีขึ้น
เอ้ย
ว้าว shit
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
shit
อย่าเพิ่งรอนึงนะ
shit
สัญญาณเนี่ยสัญญาณไว้สัญญาณ
แม่งอยู่ตรงนั้นเลย
รอแป๊บนึงครับ
โอ้ว้าวว้าวว้าว shit shit shit
อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกรอกูแป๊บรอกูแป๊บ
โอ้
เมื่อกี้อะไรแวบแวบนี่มันบอก
ฟากโอ้
เร็วเร็วเร็วมานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว
ออกยานเลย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 
ออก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 ยานออกยานออกยานออกยาน ออกยานแล้วออกยานแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ โคตรเอ้ยไม่ของ
เฮ้
ไ
ย
ตาม
อ้หลัง
เฮ้ย
เลย
ไปไอ้หลังไป
กูจะ กูจะช่วยมึงยังไงก่อนไอ้เหี้ย โอ้ย
ไอ้เหี้ยหุ่นแม่งเดือดจังวะ
น่ากลัวชิบหายเลย
คือแม่งปีนไม่ได้แม่งไอ้นี่เลยอ่ะเจ๊อ่ะเจ๊ตรงเท้าอ่ะ
เป็นมีทรายใส่เลยไอ้เหี้ยมีทรายใส่
ไอ้สัสเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ตัวเหี้ยเลยเนี่ย
ยังไม่ทันได้ของขึ้นมาเลยโวยโฟของหายหมด
ตก96 บาทเนี่ยโอ้ยยังดี
เฮ้ยไหนวะเนี่ยเฮ้ย ไหนวะกูลืมเฮ้ยกูลืมจริงนะเนี่ยคือแบบลืมลืมวันไหนอะ
เขาตามเธอไปแล้วเนี่ย
ที่นี่ที่ไหน
เจออะไรอะเอ้ยเจอกูเจอรีโมทโอ้
ไม่เจอเลยมองไม่เห็นทาง มืดมาก
ไม่เห็นทาง
ฉันเห็นหมดเลยนะ
มองไม่เห็นทาง
ไม่จริงเฮ้ยโอ้ไม่ จริงไม่จริงไม่จริง โอ้โหฟากอะไรวะเนี่ย
เขาหน้ามีหลักแล้ว
มองไม่เห็นทาง
กูอยู่ไหนบ้างวะเนี่ย
ไอ้กูนึกว่ายาก
โอ้โอ้โอ้ อืมอยากไปว่ะเสียงโอ้
กูเจอที่ตีไข่ด้วย
มันก็ ไฟมันก็ไม่ดับนี่หว่ามันจังวะ
ไม่มืดเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอะ
เฮ้ยกูเองกูเองกูเองแต่
เจอเขาวะเจอเขาวะอันนี้นี่อันนี้
เฮ้ย
ไอ้ดำไอ้ดำตามหลังไปอะใครไม่รู้ เอ้ยโดนแดกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูโดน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 
เออแล้วเกิดอะไรขึ้นเอิร์ธ
ไม่แตกเหรอ
รออะไรเดี๋ยวดูเสียงไอ้บูมอยู่คนแต่มันเสียงเดินแปลกๆพอเดี๋ยวมองมันดุบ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 
เฮ้ยไม่คือ
แล้วกูกดออก กูกดออกไฟเสร็จปุ๊บแม่งล็อกคอก่อนไปไหน
ไอ้วันนึงกัด
ไม่คือกูเห็นแม่งตามใครไม่รู้คนหนึ่งอะ
ผมเมื่อกี้แฟนโทรมาครับ
อะอะ
อ้าว
<laughs> กูได้ยินเสียงตันอย่างนี
โอ้
้ อาเบะตายยังอะ
มันหนักไปถังแก๊สมันหนัก
ยัง
อาเบะอาเบะ
<laughs>
โอ้ศพเอิร์ธไอ้เหี้ยโอ้โหรับไปแดกข้างบน
นี่อะไร
ไอสัตว์จะรอดไหมนะไอสัตว์
เฮ้ย อันนี้เป็นต่อ
แล้วเบะกูเพื่อความตื่นเต้นนะเบะ
นี่เฮียแต่ไปสัตว์ ดูกูไว้ ตัวเฮียอะไรวะบอยจะตกใจ เฮ้ย ใครเอาไฟออก
อันนี้ต้องโดดนะ
ใครเอาไฟออก โอ้ย
อันไฟสิข้างล่าง
ไปแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย
ไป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 
ว้ายเหี้ย
ไปไป โอเคแหละ
เอาศพเปิดไปดีกว่า
เอาไปเอาไปอันนี้มันแพงกว่านะไป
ผม
ไม่ถ้าศพถ้าจะไม่เอาศพไปเงินมันจะลดไง
ไม่ได้หรอกเพื่อนเราตังค์เหลือแค่2 บาทแล้วเพื่อน
โอ้แหลก
เอาของไป โอเคงั้นกูเอาไว้เรา
เดี๋ยวค่อยกลับมาเดี๋ยวค่อยกลับมา
ไอ้สัตว์แล้วกูจะ
จัด
โอ้ยเหี้ยดูดิ
กูขึ้นบนนะกูขึ้นบน
เถิบไปเถิบไปนี่
โอ้ยแหลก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 โอ้ยกระตุกที่อะไรวะเนี่ยปิงไม่ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี่ย ไอเบี้ยกูดอก
ผีโดนผีอยู่
หัวเซิร์ฟเน็ตกากนี่โทษให้หมด
แล้วเรื่องจริง
เอเบียกูอยู่แค่100เองคนอื่นไม่แหลกกูแหลก
แต่วงนี้
เวทเดินเวทเดินเดินเลยไปฝั่งนี้
เอา แล้วเรืออยู่ไหน
มันเดินผิดทางอ่ะ
เอ้าไม่ใช่
กูไปเอา เราย้ายเนี่ยเราย้าย
โอเคโอเคโอเค
แ
ไหนอะไหนอะมาเร็ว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 
รอให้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  ไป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 หยิบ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 เลย
แพงกว่าแล้ว
เบชิบหายอ่ะ
ไปเลย
รอให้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  ไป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 หยิบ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 
ไปแล้วไปแล้วหยุด
เลย เบชิบหายอ่ะ ออกยานออกเลยออกเลยออกเลย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ออกยาน ออกยานออกยานเฮ้ย
อุ้ย เออดู
เฮ้ยมุม
เกือบแล้วไอ้เหี้ย
โดนแดง
โอ้ย
แล้วมาที่400แล้วคอมแบ็ก
นี่ไงเหลือ2 บาทปะหรือว่าไม่ลด2 บาท
กูตาย ขายของมดพารานอยไอ้ยังเบรกมดพารานอยอยู่รถแล้วเนี่ยถ้าขายแล้วเสร็จใช่ป่าวะได้ดีกว่า
นี่ศิษย์ของเพื่อนๆ
ไปขายของจ้า
ขายของ
เอ้ยซื้อรถแล้วเนี่ยถ้าขายแล้ว
ไปแล้วเจอลักยักษ์ตัวใหญ่
ยักษ์ไม่อะไรยักษ์ ยักษ์ไม่เอามึงเว้ยไม่เอากูแทน
มันรู้ด้วยนะ
ขายเลย300